อันนี้เราก็อยู่ที่ โป่งน้ำร้อนท่าปายนะครับโป่งน้ำร้อนท่าปาย โป่งน้ำร้อนท่าปาย บริการอาบน้ำแร่มีห้องอาบน้ำแร่ครับ ในทาง จากที่จอดรถก็ประมาณ 300 เมตรนะครับ นะครับที่ทำการบรรยากาศร่มรื่นสวยงามมากเลย นะครับ ไทยโคราชแอดแวนเจอร์ก็ สายทัวร์นะครับ สายทัวร์ สายแคมปิ้ง สายตกปลาพักผ่อนนะครับ ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นห้องบริการอาบน้ำแร่ครับ ห้องสุขา เป็นบ่ออาบน้ำแร่รวมนะครับ นี่ก็อาบน้ำโดยไม่ต้องเสียตังค์ครับ เป็นรวม อาบรวมโดยธรรมชาติ อุณหภูมิจะขึ้นอยู่ตามระยะทางนะครับ อุณหภูมิช่วงนี้ก็ จุดนี้ก็จะเป็น 35 องศานะครับ จุดนี้ จุดนี้ก็จะเป็น 36 องศานะครับ เลือกอาบเลือกแช่ตามสบายเลยนะครับ ตามความพอใจ นี่ก็จะเป็นทางไปจุดที่น้ำพุร้อนจริงๆ นะครับ ทางก็เดินสบายๆ ครับ ท่านใดมาพักผ่อนก็ที่ปายก็เชิญได้นะครับ นี่น่าจะเป็นไม้กลายเป็นหินนะครับ อีก 50 เมตร อ๋อ ข้างบน ครับ จุดไฮไลท์ นี่ครับเสียงจักจั่นป่า นี่ก็จะเป็นจุดบ่อ
ကန်စွန်းရွက်တွေ မသန်နေရောပဲ။
ရေပူစမ်းနဲ့လာပြီး ကန်စွန်းရွက် ငါးပိထောင်းနဲ့ အဲ့မှာ ရေနွေးနဲ့ပြုတ်ချ။
သူက ကန်စွန်းရွက်ကုန်းကခူးလိုက် ငါဟိုချောင်းမှာ ဇရက်ရိုးဆင်းခူးချင်နေတာ။
ရတယ်လေ ရေပူစမ်းထဲမှာမ
ကန်စွန်းရွက်မြင်လို့
မလား
ဒီဘက်ဝင်တယ်။
ခူးတော့မလားမ။ ရေငွေ့တွေထွက်တယ် ပြန်ပူလို့။ ပူပူဆူနေရော။ ပူတယ်ဆို။